สวัสดีค่ะสุผู้สุคน คุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนุ่งๆค่ะพ้อกับสาวน้ำฝนอีกแล้วค่ะ พ้อกันยามมื้อแลงค่ะมื้อนี้ตอนประมาณ 6:30ค่ะ มื้อนี้สาวน้ำฝนพากินไก่ย่าง วิเชียรบุรีค่ะหาสูตรในอินเทอร์เน็ตล่ะค่ะลองเฮ็ดเบิ่ง ตำแตงแจ่วบักขาม ข้าวคั่วค่ะแล้วก็ผักก็มี เรดิชผักชีลาวผักชีจีนสะระแหน่ค่ะรวมกันอยู่นี่ล่ะค่ะ มาค่ะทุกคนมาแซ่บกับสาวน้ำฝน กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆค่ะ โอ้ย วันหยุดก็อยากเฮ็ดอิหยังกินแซ่บๆเนี่ยค่ะ เนาะ นี่ค่ะ แซ่บ แจ่วบักขามเปียกมันสิได้ความส้มนัวๆเนาะค่ะส้มอ่อนๆแซ่บค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะตำบักแตงนี่ สดนี่มันสิ ง่ายกว่าเนาะค่ะ คุยมันสิคุยยากมันมื่น สาวน้ำฝนคิดว่ากินบ่หมดดอกค่ะ ย่างตัวหนึ่งค่ะแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งครึ่งนี้ก็สิหมดบ่บุค่ะ มีฮอดใบหญ้าค่ะ แนวแซ่บค่ะ ตูดไก่ <laughs> นี่เนื้อทั้งนั้นเลยค่ะ จิ้มกับแจ่วข้าวคั่วมะขามเปียก แซ่บหลายค่ะ สูตรหมักวิเชียรบุรี ก็ญ้อนมันดังค่ะ แซ่บ มันอาจจะมีหลายสูตรค่ะในอินเทอร์เน็ต แต่สาวน้ำฝนได้สูตร มีส่วนประกอบของรากผักชี พริกไทยดำ หอมหัวใหญ่ น้ำใบเตย แล้วก็นมค่ะ เครื่องปรุงกับมีแต่ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็เกลือค่ะ สาวน้ำฝนหมักไว้ข้ามคืนค่ะแซ่บค่ะแซ่บ เฮ็ดครั้งแรกนี่แซ่บ กระเทียมนำค่ะสาวน้ำฝนลืมบอกกระเทียมนำ หอมอีหลีค่ะ แต่ความหอมจากเครื่องเทศที่หมัก ใบเตย แต่ความนุ่มของหมักกับนมสด สูตรนี้เด็ดค่ะ แซ่บหอม สาวน้ำฝนอบเอาค่ะ อบชั่วโมงหนึ่ง อุณหภูมิ170 องศา 20 นาทีสุดท้าย180ค่ะ ครับ นี่ล่ะเขาว่า เวลากลับเมืองไทย นั่งรถเบิ่งป้ายนำทาง ไก่ย่างวิเชียรบุรีวิเชียรบุรีบ่เคยซื้อกินมาลองกินแซ่บค่ะ สูตรเนี่ย กระดูกร่อนเลยค่ะ สะระแหน่ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ เนื้อไก่ เน้นๆ น้ำจิ้มรสเข้มข้น เปรี้ยวหวาน สาวน้ำฝนเหยาะปลาร้านำค่ะ น้ำพริก แจ่วข้าวคั่วมะขามเปียกนี่เหยาะปลาร้าหน่อยหนึ่ง โอ้ย ได้รสชาตินัวดีนะคะ แซ่บหลายค่ะ เข้ากันดีหลายค่ะ ไก่ย่างกับแจ่วน้ำพริกมะขามเปียก จ้ำน้ำจิ้มฉ่ำๆ ค่ะ โอ้ คำเข่าหลุดค่ะ อิ่มแล้วค่ะหิวข้าวคักๆกินได้บ่หลาย ขอบคุณทุกแรงกำลังใจทุกการรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อนะคะ มาพบมาพ้อกับสาวน้ำฝนได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ